สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิตา วิริยะคำ ชั้นป.4 เรียนอยู่คิงแมทส์สาขาลพบุรี วันนี้จะมาแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ หนังสือเก๊าเกรด 4 เล่มที่ 4 หน้า 15 ข้อ 8 ค่ะ ฮงมินมีนมขวดละ 1 ลิตร 4 ขวด โดยเช้าวันนี้ดื่ม1เศษ2ส่วน6ลิตร และตอนบ่ายดื่ม1เศษ5ส่วน6ลิตร จงหาว่าเหลือนมกี่ลิตร ซึ่งเขาถามว่าจงหาว่าเหลือนมกี่ลิตร เราจะต้องดูว่าวันนี้ฮงมินดื่มนมทั้งหมดกี่ลิตร โดยนำ1เศษ2ส่วน6บวกกับ1เศษ5ส่วน6ซึ่ง1เศษ2ส่วน6เป็นจำนวนที่ดื่มตอนเช้า ส่วน1เศษ5ส่วน6เป็นจำนวนที่ดื่มตอนบ่ายค่ะ ก็จะเท่ากับ จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มคือ1บวก1บวกกับ เศษส่วนค่ะ ก็คือ2ส่วน6บวกกับ5ส่วน6จำนวนเต็มบวกกันเท่ากับ2ส่วนเศษส่วนบวกกันเท่ากับ7ส่วน6ค่ะ ซึ่ง7ส่วน6เป็นเศษเกิน เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละค่ะ ซึ่งเปลี่ยนได้2บวกกับ1เศษ1ส่วน6เมื่อบวกกันแล้วก็จะเท่ากับ3เศษ1ส่วน6ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีนม1ลิตร4ขวด ซึ่งจะเท่ากับ4ลิตร นำมาลบกับจำนวนที่เราดื่มไปก็คือ3เศษ1ส่วน6ค่ะ แต่4เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยน1จากจำนวนเต็มให้เป็นเศษส่วนค่ะ ก็จะเปลี่ยนเท่ากับ3เศษ6ส่วน6ลบกับ3เศษ1ส่วน6ก็จะเท่ากับ จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มเท่ากับ0ส่วนเศษส่วนลบเศษส่วนเท่ากับ5ส่วน6ค่ะ ดังนั้น เราจึงเหลือนม5ส่วน6ลิตรค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ